คาถาบูชาหลวงปู่ทวด สำหรับการบูชาหลวงปู่ทวด เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้จุดธูปแขกเก้าดอก มะลิขาวเก้าดอก พร้อมกล่าวคำบูชา พระพุทธเจ้า และตามด้วยคาถาบูชาหลวงปู่ทวด ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ขอให้แคล้วคลาด ขอให้ปลอดภัย ขอให้โชคดีมีลาภ มีสุข สาธุ สาธุ สาธุ